ก็อยากให้ตรวจสอบอะค่ะ ยาให้ดีคุยกับเภสัชดีแล้วก็ออกกำลังกายดีกว่าดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีกว่าค่ะ
ครับ
<laughs> อย่าไปพึ่งยาอะไรมากเลยเดี๋ยวนี้มันของปลอมเยอะมากเลยค่ะเราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเลย
อ่าฮะคือจริงๆแล้วยาประเภทเนี้ยอยากเหมือนเราอยากจะให้ตรวจสอบแล้วก็ปรึกษานะครับทางอย่างเช่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่หรือว่าเภสัช
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือลักษณะที่เขาวางขายเนี่ยมันเหมือนกับว่า
มีส่วนประกอบอะไรบ้างอะค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเรามาเห็นเราก็มาดูว่า เนี่ยมีเลขทะเบียนอย.ไหม เราก็ถามก็บอกว่ามีใช่ไหมล่ะครับเราก็มีการไปค้นดูข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ต
ว่าเลขทะเบียนยาที่พบบนแผงยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นเลขทะเบียน ปลอมเพราะว่าเป็นเลขทะเบียนที่จะได้ยกเลิกทะเบียนไปแล้วแล้วก็
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับ ตัวเลข ที่เราเคยคุยกันนะครับว่า
ครับ
เป็นเลขที่ ถูกต้อง